จากหน้าไพ่ที่ได้นะคะ ก็มีเป็นดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อันนี้ครบ 12 ราศีนะคะ เด่นๆก็จะมีเป็น วันศุกร์นะคะ Empress นะคะ The World วันเสาร์นะคะ ราศีเด่นๆก็ มีเป็น The Lover คือราศีเมถุนนะคะ Justice คือราศีตุลนะคะ ก็ครบ 12 ราศีเด่นศุกร์เสาร์เมถุนตุลนะคะ ดูได้ทุกราศีนะ เด่นๆก็ตามที่บอกไปแล้วนะคะ 9ถ้วยนะคะ ตอนนี้นะเขาน่าจะ มีความสุขนะคะ สบายใจเลยนะคะ มีความสุขเวลานึกถึงคุณนะ ยังรู้สึกมั่นคงจริงจังอยู่นะยัง มีคุณอยู่ในใจนะ King of Cups นะก็รักอยู่เลยนะ เป็นพวกเจ้าชู้คนข้างรัก หรือว่าเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้นะ แต่ว่านี่เป็น สิ่งที่เรียกว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ก็จริงนะ อาจจะมีครอบครัวแล้ว หรือไม่มีแล้วแต่นะ แต่เป็นพลังงานที่ว่าตอนนี้เขารู้สึกกับคุณนะ เป็น King of Cups เลยนะ ก็คือรู้สึกรักพอสมควรเลยนะ แล้วก็เป็นรักทางเลือกนะ มี The Lover นะ ชอบแบบวูบวูบวาบวาบนะคะ แบบพิศวาสอยู่นะ ยังไม่เชิงคู่รักสองถ้วยนะ ส่วนเก้าถ้วยนี้ก็เรียกว่าเขาอาจจะเป็นเพศทางเลือกนะคะไพ่ แทนเพศ LGBT ได้นะเก้าถ้วยหรือไม่นี่ก็หมายถึงว่าเขาเป็นคนที่ ชอบดื่มชอบ drink นะสายปาร์ตี้นะชอบหว่านเสน่ห์นะมีเสน่ห์อยู่นะคนเข้าหาเยอะนะทั้งผู้หญิงผู้ชายได้หมดนะคาสโนวาคาสโนวีนะแต่ว่าเขามีคนในใจแล้วนะคะก็คืออาจจะเป็นคุณนะคะหรือเป็นตัวจริงก็ได้นะมีภรรยาที่บ้านแล้วนะก็คือ Empress นะคะถ้าไม่ใช่ มี ภรรยาสามีจริงแล้วนะคะก็เขามองคุณเป็น Empress นะคะตอนนี้คุณ คือเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดสำหรับเขาว่านิ่งๆเฉยๆเลิศเชิดหยิ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรือไม่ก็คือเป็นคนอบอ้อมอารีใจดีมีเหตุผลนะคะ แต่ว่าเขารู้สึกเหมือน ต้องพยายามในความสัมพันธ์หนักนะคะครั้งนี้นะบางครั้งเขาก็เลยทำตัวโสดสำมะเลเทเมาไปนะเพราะว่าอาจจะรู้สึกว่าคุณดู สูงหรือดีเกินไปสำหรับเขาก็ได้นะเขารู้สึกว่าเขาต้องพยายามอย่างหนักเลยนะถ้าเขาจะสอยคุณลงมานะคะเป็น10ไม้เลยนะคะหนักนะคะในความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาหรือว่าอมทุกข์หรือว่ารู้สึกมีบางอย่างที่ไม่กล้าบอกคุณก็ได้นะคะ10ไม้คือหนักอกหนักใจอยู่หนึ่งเหรียญนี้ที่บอกนะมีความมั่นคง ได้เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างกันอยู่นะอาจจะเพิ่งเริ่มความสัมพันธ์ก็ได้นะสำหรับบางคนนะหนึ่งเหรียญ เป็นคนไกลได้นะอยู่ห่างกันนะคะอาจจะเป็นต่างชาติได้นะ The World นะคะ ส่วนไพ่ใบนี้นะคะ The Fool ก็คือเหมือนเขาเป็นคนที่ยังไม่คิดผูกมัดนะคะ ถ้าณตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นกับใครเนี่ยยังไม่ได้คิดไปถึงลงหลักปักฐานหรือผูกมัดนะคะ The Fool คือไปเรื่อยๆก่อนนะก็คือทำตัวแบบโสด เจอใครก็คุยไปก่อนนะเก็บ ข้อมูลไว้ก่อนนะคะยังไม่เจอคนที่ใช่ก็ได้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงเขาอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเริ่มต้นใหม่กับคุณก็ได้นะเพราะมีหนึ่งเหรียญก็เป็นการเริ่มต้นอย่างหนึ่งนะคะ 8เหรียญนะ8เหรียญก็คือยังมีความมั่นคงประจำสม่ำเสมอนะเหมือนพวกทำงานรูทีน งานประจำอะนะคะก็คือยังมีความมั่นคงกับคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์8เหรียญอยู่เลยนะตอกเหรียญไปนะคะอาจจะเก็บเล็กผสมน้อยนะในเรื่องการเงินเขาค่อนข้างมั่นคงอยู่นะแต่อาจจะ ไม่ได้ถึงขั้นเศรษฐีนะ8เหรียญก็เรียกว่ามีพอสมควรเป็นแบบช้าๆเขาอาจจะเป็นพนักงานประจำทำงานออฟฟิศได้ยังไม่ใช่เจ้าของกิจการนะคะ ก็มีความรักให้คุณอยู่พอสมควรนะแต่ว่าเป็นช่วงของรักทางเลือกนะ The Lover นะก็คือเขาอาจจะมี คนอื่นด้วยก็ได้นะคะ The Lover คือคุณเป็นรักทางเลือกอย่างหนึ่งนะหรือไม่ก็รู้สึกพิศวาสชอบอยู่นะแต่ว่ายังไม่ได้ ถึงขั้นเป็นคู่แบบ2ถ้วยนะแต่ว่ามี Empress ในใจนะถ้าคุณไม่ใช่ Empress เขาตอนนี้นะเขาอาจจะมีตัวจริงแล้วนะคะ แต่ว่าเขายังทำตัวโสดๆอยู่นะ9ถ้วยนะเมาปาร์ตี้อยู่นะ9ไม้นะคะมีความเรียกว่า introvert นะในตัวมีโลกส่วนตัวสูงมีกำแพงเขาก็อาจจะไม่ได้ให้คุณ รับรู้ทุกเรื่องของเขานะหรือมีกำแพงส่วนตัวมีการบล็อกปิดกั้นได้นะบางคนนะคะส่วนใบนี้นะคะ7ดาบ มีการแอบนะคะแอบชอบแอบรักแอบคิดแอบทำอะไรสับขาหลอกปกปิดก็ได้นะแต่ justice คือ มีความรู้สึกเหมือนกับว่า จะให้ความยุติธรรมนะคะหรือไม่ก็รู้สึกใช้ตาชั่งนะกำลังชั่งใจพิจารณาคิดที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะแต่ ยังเป็นการแอบอยู่นะแอบคิดยังไม่กล้าทำอะไรนะคนนี้น่าจะเป็นคนที่ คิดเยอะคิดมากระแวดระวังนะเป็นคนไม่ค่อยกล้าก็ได้นะ justice คือปิดผ้าปิดตาแสดงว่าอยากจะให้ความยุติธรรมหรืออยากจะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ โดยที่ ใช้เหตุผลเป็นหลักนะคะไม่ใช้เรื่อง หน้าตาหรืออะไรก็ได้นะถึงได้เอาผ้าปิดตาเลยนะไม่อยากรับรู้ไม่อยากรับฟังอะไรจากใครทั้งนั้นแต่จะใช้ใจตัวเองตัดสินนะตอนนี้เขาก็แอบ อยู่นะแอบสับขาหลอกแอบบางอย่างกับคุณอยู่นะอาจจะ แอบคิดบางสิ่งบางอย่างอยู่แต่ยังมีกำแพงกับคุณอยู่นะแต่รวมๆแล้วก็เป็นประมาณนี้ยังรู้สึก เหมือนกับคุณเป็น Empress หรือว่าเป็นคนที่เขารู้สึกชอบมากพอสมควรเลยนะมี1เหรียญเริ่มต้นด้วยนะแต่ว่าอยู่ไกลกันอยู่นะ The World นี่คนละซีกโลกหรืออาจจะเป็น คนเก่าแล้วก็ได้นะแต่ว่าวนกลับมาเจอกันเป็น move on เป็นวงกลมได้นะคะ The World นะนอกจากหมายถึงต่างชาติหรืออยู่ไกลกันนะคะก็มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะเพราะมี1เหรียญกับ8เหรียญนะ8ถ้ามาลบ1เหรียญนะคะก็จะเหลือ7เหรียญก็เรียกว่ายังมีการดูพัฒนากันไปอยู่นะมีความชอบมีอะไรนั่งอยู่ในใจถ้าคุณไม่ใช่ตัวจริงเขาก็เขาอาจจะมีตัวจริงแล้วก็ได้นะหรือไม่คุณก็อาจจะเป็น Empress คนนี้เลยก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงดูอยู่แล้วว่าระวังเพราะว่าเขารู้สึกว่า10ไม้เลยนะคะการที่เขาจะเข้าหาคุณนะเขาน่าจะมี บางสิ่งบางอย่างที่อึดอัดไม่กล้าบอกคุณก็ได้นะคะหรือว่ารู้สึกว่าคุณกับเขาอาจจะเป็นไปได้ยากนะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะดูจากไพ่อื่นๆก็ยังโอเคอยู่นะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะคิดมากคิดเยอะเท่านั้นเองนะ10ไม้นะแล้วก็มีกำแพงด้วยนะคะ9ไม้นะคะ ก็เลยยังไม่กล้าผูกว่าไม่กล้าเปิดเผยไม่อยากจะทำอะไรที่มัน ออกนอกหน้าไปนะคะตัวเองก็ยังหว่านเสน่ห์อยู่ด้วยนะแต่ว่าก็ยังเรียกว่ารู้สึกดีกับคุณมากที่สุดนะตอนนี้นะเพราะว่ามี Empress ขึ้นนะกับ The Lover นะ ก็ยังชั่งใจอยู่นะมี Justice ขึ้นมานะเรียกว่าแอบสับขาหลอกอยู่ว่าอาจจะแอบสับรางกับใครอยู่ก็ได้นะแต่คนคนนั้นน่าจะไม่ใช่คุณแล้วก็ไม่ใช่คนที่เขาชัดเจนให้ตอนนี้นะมีบางอย่างที่เขาปกปิดแอบอยู่นะแต่ก็พยายามที่จะ วัดใจชั่งน้ำหนักตัวเองเขาจะให้ความยุติธรรมนะแล้วก็ ใช้ใจคิดเท่านั้นเลยนะ Justice นะเพราะว่าเอาผ้าปิดตานะไม่มองรูปลักษณ์ภายนอกนะใช้หัวใจก็ได้นะ Justice ตัดสินนะว่าคุณใช่หรือยังนะแต่มี Empress ขึ้นนี่ก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะคะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ